วันนี้เวลา 10:10 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายพลกรสุวรรณรัตน์องคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ ไปยังอาคารหอประชุมพ่อขุนรามคำแหงมหาราช มหาวิทยาลัยรามคำแหง เขตบางกะปิ กรุงเทพมหานคร ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 เป็นวันแรก โดยในวันนี้ผู้แทนพระองค์มอบปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน 7 คน และมีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี จากคณะรัฐศาสตร์ เข้ารับปริญญาบัตรรวมจำนวน 2,716 คน โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์มอบโอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความสำคัญตอนหนึ่งว่า บัณฑิตเมื่อสำเร็จการศึกษาได้รับปริญญาแล้ว ย่อมเป็นที่คาดหวังของสังคมว่าจะเป็นผู้มีคุณสมบัติพร้อมที่จะประกอบอาชีพการงาน และรับภาระหน้าที่ในกิจการงานต่างๆ กล่าวกันว่าคุณสมบัติสำคัญประการหนึ่ง ซึ่งเป็นที่ต้องการและคาดหวังของหน่วยงานทั้งหลาย ก็คือความมีวิสัยทัศน์ ทุกคนจึงควรจะได้ทำความเข้าใจคุณสมบัติข้อนี้โดยพิจารณาร่วมกัน คำว่าวิสัยทัศน์นั้นหากพิจารณาตามศัพท์ คือการมองเห็นสิ่งที่เป็นไปได้ หรืออยู่ในความสามารถที่จะกระทำได้ การที่บุคคลจะเล็งเห็นได้ดังนั้นจำเป็นต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องตามเป็นจริงเป็นพื้นฐาน อาศัยประสบการณ์ที่สร้างสมมาเป็นเครื่องประกอบ และอาศัยวิจารณญาณอันเที่ยงตรงเป็นเครื่องมือในการคิดพิจารณา โดยในนี้ผู้มีวิสัยทัศน์ย่อมเป็นผู้มีความเข้าใจศักยภาพของตนและหน่วยงานตามเป็นจริงทำให้สามารถกำหนดเป้าหมายและวิธีการในการพัฒนาตนพัฒนางานได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งคาดการณ์เพื่อเตรียมความพร้อมที่จะรับความเปลี่ยนแปลงต่างๆได้อย่างถูกต้อง นับเป็นผู้มองการไกลโดยแท้ จึงชอบที่บัณฑิตทุกคนจะได้ฝึกตนให้เป็นผู้มีวิสัยทัศน์ ซึ่งถือได้ว่าเป็นคุณสมบัติอันพึงคาดหวัง เพราะจะอำนวยประโยชน์ทั้งแก่ตัวบัณฑิตเอง แก่งานที่ทำและแก่ชาติบ้านเมืองเป็นอย่างมาก